พี่นะเจ้าพี่
จ๋า เอ้าอะไรเล่า พี่จ๋า นี่พี่บอกนะ ว่าพี่จะมาแต่งงานใช่ไหมเนี่ย นี่แสดงว่าไอ้เจ้าที่มาเป็นง่อยใช่ไหมที่มาเป็นเงี้ย
โอ้โห
โอ๊ยใช่ใช่ จะจับตัวพี่มาใช่ไหม จับตัวพี่มา มันก็จับหนังมาเหมือนกันเนี่ยจะให้หนังแต่งงานหนังไม่อยากแต่งงานเลย
ไม่โทษใครหรอกก็โทษคุณแม่เราสิ
ทำไมอ่ะ
คุณแม่เห็นทองดีกว่าลูก
แม่ก็แม่ ทำไงดีเราจะหนีก็หนีไม่ได้ด้วย
กลับบ้านไม่ถูกแล้วด้วยสิมันอ่ะ
อยากแต่งเลย นั่นใครก็ไม่รู้นั่งอื้อไปทำโลนเจีย
อ้าว เล่นพ่อซะแล้ว
โอ้พี่ไม่อยากแต่งงานเลย
โธ่ เจ้าพี่นะเจ้าพี่ ไหนบอกว่ารักเราคนเดียวไง พาใครมาก็ไม่รู้
คุยกับใครอ่ะ มีคนบ้าคุยคนเดียวก็จะมา
อย่าให้เจอหน้านะ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ถือ
นี่ เขาอาจจะคุยกับลูกเทพก็ได้
อ๋อ
เออ ขนุนเป็นไงบ้าง
ก็ดี
อะไร
อะไรอ่ะ
นู่น
นี่
พระมเหสีเรา
เฮ้ยดี
สามคนเลย
จ้า
คนนี้ก็
ไหนอะ
มีลูกติดด้วยอ่ะ
ไหน
คนเนี้ย
คนไหนคนเนี้ยเหรอไม่เป็นไรน้องยังสวยอยู่
สวยอยู่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวขนุนคอยช่วยหน่อยนะพอเข้าไปแล้วโอ้โหมีแต่คนลุมอ่ะ
อ๋อ
ช่วยดึงออกเลยนะ
ได้
ขอเลือกบ้าง
เดี๋ยวช่วยดึง
เจ้าพี่นะเจ้าพี่
ทำไมไม่เดิน เดินเข้าไปสิ เดิน มันติดอยู่ไงล่ะมันติด
ติดอ่ะ ติดตลอดเลยไปเร็วๆดีกว่า
เฮ้ย
ได้เอ๋
มาจนได้
ให้ดึงยัง ดึงได้ยังเนี่ย
ไม่ต้องแล้วแตกเรื่องเลย
ไป แกมองอะไร แกมองอะไรเขาแก
นาลี นาลีป่ะน่ะอุ้ย
เจ้าพี่
ใช่นาลีจริงๆด้วย
เจ้าพี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำอะไรจ๊ะ
ไหนบอกว่ารักของฉันมีแค่คนเดียวไง
ทำไม
แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร
ทำไมอ่ะ
ผมฉันถามว่าเป็นใคร
ก็ นู่นไง
ถามจริงๆเถอะสามคนนี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆของฉันเลย โอ้โหลีลาเยอะเหลือเกินพวกคุณ หน้าซ้ำ
ใจร้ายจังเลย ลมขึ้นลมล่อง ไปง้อคนอื่นก็ได้
ไปเลย
เอาที่สบายใจ
แล้วแต่
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
จับผมฉันไปทำไมอะพี่คะ
ที่บอกมาจะมาแต่งงานอ่ะ
ผมฉันบอกแล้วไง
ไม่แต่งงานกับพี่เหรอพี่เป็นเจ้าอ่ะไม่ดีใจยังไงอ่ะ
ไปภาคการ์ตูนไป ทั้งคู่เลย นั่นคานนะ
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งงานนะเพคะ
ทำไมไม่แต่งงาน
ก็เพราะว่าหม่อมฉันไม่อยากมาเป็นภาระของฉันสิเพคะ
นี่
หม่อมฉันมีแฟนแล้ว
เธอบอกว่าพี่จะไปเป็นภาระเธอเหรอ
ใช่
เธอพูดถูก แต่ว่าฉันเป็นเจ้านะฉันเป็นภาระเธอได้ยังไง
แต่หม่อมฉันมีแฟนแล้วหม่อมฉันก็รักเดียวใจเดียวด้วย
แฟนเธอเป็นใคร ฮะ
แฟนของฉันก็คือบุญนำเป็นเด็กวัดเพคะ
แม่หัวคิ้วเลยคิ้ว ใช้ฉายานะ นี่แต่งหน้าส่องกระจกไว้เนี่ย
ก็นึกถึงสะพานพระราม8ไง
นี่ฉันชอบคิ้วเธอนะฉันถึงเอาเธอมาแต่งงานเนี่ย ฉันจะพาเธอมาสักคิ้ว และให้เธอตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าเธอจะแต่งงานกับฉันไหม
ยังไงผมฉันก็ไม่แต่งนะคะ
เราอาจจะเป็นเจ้านะนี่จะแต่งกับไอ้ผู้นำเด็กวัดน่ะเหรอ
ก็ใช่ไงเพคะ ผมฉันไม่ได้รักพระองค์ไม่ใช่ผมฉันแต่งงาน
นี่แต่ตามใจแล้วกัน อีกว่าคนอื่นนะ คุยไม่รู้เรื่อง อย่างนี้ดีกว่า
เล่นกับยายคนนี้ยายคนนี้ตลก
อะไร บอกว่าไม่แต่งไงเล่า
ตั้งแต่มีผัวนี่ตลกแดกตลอด ไม่รู้กบเกลื่อนหรือเปล่า
ปากดีไม่มีผัวไม่มีตายไปแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ต้องมาพูดเล่นเลยผมจะไม่ชอบพูดเล่นนะบอกว่าไม่แต่งไม่แต่งเข้าใจไหม
แล้วเล่นแล้ว เล่นมองหน้า
ไปเลยไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ทำไมล่ะ
ผมจะไม่อยากแต่งนี่
แต่ฉันไม่ได้มองเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนเล่นของฉันไงนี่ฉันจะเอาเธอมาแต่งงานนะแต่งงานกับเราอัศนัยที่เป็นเจ้านู่นมีหนาหนังใน
ไม่จะแต่งกับพี่กฤษณะ ไปเลย
แต่งกับกฤษณะ
ใช่
ตามใจก็แล้วกันอยากมีผัวเป็นโจรไม่รู้คิดยังไง
ต้องมายุ่ง
มีลูกแล้วไม่รู้เลิกเที่ยวที่นอนรถที่นอนหรือยัง
เลิกแล้ว ใส่เป็นเพื่อนลูกก็ได้ ไปเลยไม่ต้องมาพูดเลย
ไม่จะแต่งกับพี่บุญนำ
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย คุยยากจริงๆเลย แล้วแต่แล้วกัน อยากจะรู้จังเลยถ้าบุญนำซึ่งโจกิษณะตายขึ้นมาแล้วก็ดูสิ ว่าเธอกับเธอเนี่ยจะไปรักใคร
ไปเลย หลงตัวเอง
โอ้หลับด้วยหลับ
ขยันจริง
เออหลับ
ทำไม
เกี่ยวฉาก ดีนะตัดมุกไม่งั้นเสียเวลากูอีก
ยิง